จะส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อ่า หนึ่งกับสองนะ เบอร์หนึ่งเบอร์สอง กองหนึ่งกองสองนะคะ ขอกองละห้าใบก่อนนะ จักรวาลจะส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ คุณจะเจอใครอะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ เอากองหนึ่งก่อนเนาะ ห้าใบนะคะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า คนที่เลือกกองที่หนึ่ง นะคะ คนที่คุณจะเจอต้องบอกเลยว่าคนนี้เป็นพันธกิจหรือว่าเป็น soul contract นะคะ เคยสัญญาใจกันไว้แล้วว่าจะจะมาเจอกัน น่าจะเป็นความรักแหละ คล้ายๆ soulmate นะคะ โอ้ อันนี้ต้องบอกว่าการเข้ามาของคนคนนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมาก คนที่คุณจะได้เจอมันเป็นจังหวะ มันเป็นเวลา เพราะมันเป็นสองสองสองอ่ะ เห็นไหม Angel Number ขึ้น นะคะ คือ ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะถูกคนนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญ ภายในสามเดือนนี้คุณจะได้เจอ หลายคนอาจจะ ได้เจอผ่านผ่านอะไรอ่ะ อืม ผ่านการงานก็ได้ หรือผ่านการเดินทางก็ได้ แล้วก็มันถึงช่วงเวลาของเราด้วย โดยเฉพาะถ้าคนโสดเนี่ยเห็นไหม คุณตามหาบางอย่าง คุณจะตามหาคนที่ เจอคนที่ใช่สำหรับคุณได้ นะคะ หลายคนนะคะ ถ้าคุณไม่ได้รอความสัมพันธ์ คุณจะได้เจอความช่วยเหลือ ในลักษณะของกัลยาณมิตร หรือความช่วยเหลือในเรื่องของความยุติธรรม เกิดขึ้นในชีวิตภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ คนคนนี้อาจจะถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือคุณก็ได้ เขาเป็นชาวธาตุดิน นะคะ โอเค เป็นชาวธาตุดิน เนาะ บุคลิกคือดูดี แต่งตัวดี ใจดี ทำงานเก่ง เป็นคนที่ อบอุ่น แต่ว่าจะเป็น perfectionist นิดนึง <laughs> นะคะ โอเค เรามาดูกองสอง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ จักรวาลจะส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณ หนึ่ง อืม สอง สาม โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนี่ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ หมอโบรู้สึกว่า คนที่เขาจะส่งมา มันน่าจะเป็นเชิงสถานการณ์มากกว่านะคะ ดูดูแล้วจะเป็นสถานการณ์มากกว่าผู้คน แต่น่าจะเป็นคนที่ถูกส่งมาเพื่อช่วยคุณในเรื่องของการจัดการกับปัญหาเคลียร์สถานการณ์หรือจัดสรรบางอย่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณพยายามอยู่ นะคะ แล้วก็ มันจะสำเร็จ แต่มันเหมือนจะมีตัวช่วยเข้ามา เป็นคนที่จักรวาลส่งมาเพื่อช่วยให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้ นะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นสถานการณ์ไม่เชิงบุคคลสักเท่าไหร่ อืม ถ้าเป็นบุคคลนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา อาจจะเป็นที่ปรึกษา กูรูผู้รู้ หรือรวมไปถึง เขาเรียกว่า เอ่อ เหมือนคุณต้องการคำตอบบางอย่าง หาทางออกบางอย่าง วางแผนหรืออะไรเงี้ย แล้วคุณก็ เอ่อ มีที่ปรึกษาเข้ามาหรือได้ไปปรึกษาใครสักคนหนึ่ง แล้วคนคนนี้ก็จะช่วยคุณแก้ไขปัญหาได้ดีอะไรเงี้ย หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ โอเค ขอให้คุณโชคดี ใช้วิจารณญาณนะคะ เลิฟๆค่ะ